สวัสดีครับบ้านทดลอง DIY วันนี้มาจะทำภาพ รูปภาพเคลื่อนไหวนะครับ คือตอนนี้ผมสเก็ตภาพแล้ว2รูป คือรูปนี้ผมไม่เอาเพราะว่ามันดูจะยากกว่าหน่อย ถึงมันจะดูดีก็เถอะ แต่ผมวาดได้แค่นี้นะครับเพราะผมไม่ใช่มือศิลปะเนาะ ไม่มีศิลปะอะไรมากมาย ผมจะเอารูปนี้ รูปนี้มันนะ พอได้รูปปุ๊บเราเลือกรูปปุ๊บเนาะ เราก็สามารถเอารูปอื่น หรือรูปที่ว่าเราปริ้นออกมาจากเครื่องปริ้นก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็ พอได้รูปแล้วก็มาติดกับกล่องกระดาษเลย อย่างนี้เลย ที่เราจะไปทำภาพอะเนาะ ไม่ก็อย่างอื่นก็ได้ ที่คุณจะไปทำติดยังไงก็ได้เนาะ เพราะว่า กล่องกระดาษนี้ผมต้องเอาไปใส่ตรงมอเตอร์เข้าไปอีก มาทีนี้เรามา อันดับที่2กันเลย เรามาตัดเนาะ ตัดช่วงตาแล้วก็ปากมันนะครับ ครับ เราก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นรูป3มิติไปเลยเนาะ อย่างนี้เลยครับ อันดับต่อไปก็คือเราจะต้องหา ขวดน้ำมาอันหนึ่ง คือเราจะใช้กระดาษพัน อย่างนี้เลย แล้วก็สร้างมิติให้มัน หมุนเนาะ สร้างมิติให้มันหมุนเพื่อจะ ให้มันดูขยับได้เนาะ อะไรประมาณนี้เนาะ ตัดช่วงนี้นะครับ ประมาณช่วงนี้กะ ประมาณดวงตาให้อยู่ประมาณช่วงนี้ ครับ ระดับต่อไปนะครับ ก็ ตัดขวดน้ำแล้วก็พันอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ต้องทำแกนนะครับ คือแกนผมจะใช้ขวดน้ำอีกขวดหนึ่งมา เอาส่วนหัวมันอะมาแปะ แล้วก็เจาะรูตรงกลาง เจาะมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ เจาะมาถึงตรงนี้แล้ว ผมจะใส่มอเตอร์ตรงนี้ไง ผมจะให้แกนมอเตอร์หมุนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้ เมื่อเสร็จได้อย่างนี้ปุ๊บแล้วมาทำตัวนี้ครับ ตัว ฐานมัน เนาะ เดี๋ยว ฐานมันก็ต้องมีมอเตอร์เนาะ ผมทำฐานแบบนี้ครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ก็ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ตัวมอเตอร์ที่ผมทำฐาน เรามีความคิดแบบไหนก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทำ แบบนี้แหละ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับช่วงนี้มัน เนี่ย เพื่อให้ฐานมันดูมั่นคงหน่อย มันพังยากหน่อย ผมก็จะเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปแล้วเราลองหมุนดู ผมก็ไม่ทำอย่างปานีตครับ คือมันดูเวลาหมุนมันก็ไปเป๋ๆเห็นไหม มันไม่สมดุลนะครับ คือ เราเพิ่งทำเป็นครั้งแรกแล้วก็ ไม่ได้ปานีตอะไรมากมายเนาะ ทำลงคลิปอย่างเดียว คือเดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองหมุนให้ดู แต่ว่า ก่อนที่ การหมุนมันก็แรงไปครับ เพราะว่าเราต้องมีโมดูลเนาะ อันนี้ผมแนะนำโมดูลของผมเอง ก็คือโมดูลทำเองเนาะ ก็ไปดูคลิปเก่าๆได้ โมดูลทำเองเนาะ อันนี้ เพราะว่าการหมุนถ้าเกิดหมุนแรงไปมันก็จะสะดุดขาดไปเลย เร็วเกินไปเนาะ ดังนั้นมาลองทดสอบหมุนกันดู โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอต่อก่อน ถ้ามีโมดูลก็สามารถปรับความแรงได้ ความเร็วได้ เพราะว่า มันต้องใช้ ความช้าๆเนาะหนืดๆหน่อย เพราะว่าให้มันสามารถเคลื่อนไหวได้เนาะ แต่ว่าความแรงก็สามารถเคลื่อนไหวได้เหมือนกัน คล้ายๆกันเนาะ นี่อ่ะ นี่ผม ก็หมุนประมาณนี้ อันนี้คือเห็นไหมตรงแกนมันตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย มันไม่ค่อยสมดุลกัน ไม่ค่อยสมดุลตรงแกนช่วงนี้ คือมันแรงไปเร็วไปอะไรประมาณ มันไม่สมดุลไม่เท่ากันนะครับ คือทำไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยเนาะ นี่เรามาดูกันว่ามันจะไปเคลื่อนไหวยังไง ก็คล้ายๆรูปภาพ3มิติ โอเค เห็นไหมครับ ก็ เดี๋ยวจะวาดตาวาดตรงนี้มัน วาดตรงนี้วาดตรงนี้มีสีดำแล้วก็ช่วงปาก เห็นไหมครับ มันก็จะคล้ายๆประมาณนี้เลย เวลาเรา อยากได้แบบภาพ3มิติไว้ที่บ้านเนาะต้องทำแบบปานีตหน่อยโอเคครับผมติดตั้งลงในกล่องเรียบร้อยแล้ว ก็ แสงมันสุดยอดไปหน่อยแสงแรงไปหน่อย นี้เราลองมาหมุนดูว่ามันเป็นยังไง เนาะติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้เลยครับมัน ไม่เสถียรแล้วก็ไม่ค่อยดีบอกตรงเลยว่า เราทำไม่ดีพอ เนาะ คือตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันขยับปากขยับตาได้เนาะ มันก็ดูเหมือนมันมีเสียงดังเกินไปเพราะว่ามัน ทำไม่สมบูรณ์แบบเนาะ แกนมันไม่เท่ากันก็คือไม่มีลูกปืนด้วยแหละอุปกรณ์ก็ไม่พร้อมนะครับได้ก็ แค่นี้แหละครับ ได้แค่นี้เพราะว่า ทำเป็นครั้งแรกก็คงจะไม่สำเร็จเป็นครั้งแรกอะเนาะ งั้น บ้านทดลอง DIY ขอจบ การทำ DIY รูปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ